S-500 Prometheus เป็นระบบป้องกันทางอากาศรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือแม้แต่อาวุธโจมตีจากอวกาศระบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเกรดจาก S-400 แต่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของรัสเซีย จุดเริ่มต้นของโครงการ S-500 มาจากความต้องการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่ต้องการระบบที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ ซึ่งมีความซับซ้อนและรวดเร็วกว่าที่เคยมีมา วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์จากบริษัทอัลมาสอันตีได้เริ่มพัฒนาโครงการนี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 โดยมีเป้าหมายให้เป็นโล่ป้องกันท้องฟ้าแห่งรัสเซียที่สามารถปกป้องทั้งประเทศจากการโจมตีทุกรูปแบบ S-500 สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตร และสามารถติดตามวัตถุได้พร้อมกันมากกว่า 10 เป้าหมายในเวลาเดียวกันระบบเรดาร์ของมันใช้เทคโนโลยี Phased Array Radar ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนหรือหิมะ สิ่งที่ทำให้ S-500 แตกต่างจากระบบอื่นคือความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missiles ซึ่งเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า 5 เท่าของเสียงหรือประมาณ 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถสกัดกั้นดาวเทียมวงโคจรต่ำ Low Earth Orbit Satellite ได้อีกด้วยซึ่งนี่ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันอวกาศของรัสเซีย ตัวปล่อยจรวดของ S-500 ถูกติดตั้งบนรถบรรทุกแบบพิเศษที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทำให้ระบบนี้สามารถย้ายจุดยิงได้ในเวลาอันสั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากข้าศึก ตัวจรวดที่ใช้คือรุ่น 77N6N และ 77N6N1 ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีความเร็วสูงและพลังทำลายล้างมหาศาล จรวดเหล่านี้สามารถขึ้นไปถึงระดับความสูงมากกว่า 200 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถสกัดกั้นวัตถุที่อยู่เกือบนอกชั้นบรรยากาศได้ ภายในศูนย์ควบคุมของ S-500 มีระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ การทำงานทั้งหมดตั้งแต่การตรวจจับ การล็อกเป้าหมายไปจนถึงการยิงจรวดถูกประสานอย่างแม่นยำโดยอัลกอริทึมอัจฉริยะ ระบบนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายป้องกันทางอากาศอื่น ๆ ของรัสเซียเช่น S-400 แผน CS และระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า เพื่อสร้างเครือข่ายการป้องกันที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ในแง่ของยุทธศาสตร์ S-500 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องหมายแสดงพลังอำนาจของรัสเซียในเวทีโลก การที่ประเทศหนึ่งสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้ได้ แสดงถึงศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมและการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่า S-500 จะเป็นตัวเปลี่ยนสมการในสงครามยุคใหม่ เพราะมันสามารถทำให้การโจมตีทางอากาศจากศัตรูมีโอกาสสำเร็จน้อยลงอย่างมาก อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความสามารถของ S-500 ในการทำงานร่วมกับระบบอาวุธอื่น ๆ ของรัสเซีย เช่นการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมทหารและเครื่องบินเรดาร์ A-50 เพื่อขยายขอบเขตการตรวจจับให้กว้างขึ้น นั่นหมายความว่า S-500 ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการป้องกันหลายชั้นที่ครอบคลุมทั้งบนพื้นดินและในอากาศ แม้ว่าระบบนี้จะมีราคาสูงและซับซ้อน แต่รัสเซียยังคงเดินหน้าพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีรายงานว่าประเทศอื่น ๆ บางประเทศก็แสดงความสนใจในเทคโนโลยีนี้ แต่รัสเซียยังไม่เปิดเผยว่าจะส่งออกในอนาคตหรือไม่ เพราะถือว่าเป็นเทคโนโลยีลับระดับชาติ S-500 จึงไม่ใช่เพียงแค่ระบบอาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศให้ทันสมัยที่สุดในโลก มันคือ ดวงตาแห่งท้องฟ้า ที่สามารถมองเห็นและตอบโต้ภัยคุกคามได้ในพริบตาเดียว และเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของรัสเซียในศตวรรษที่ 21 เมื่อมองจากมุมของเทคโนโลยี S-500 ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาที่ใช้เวลานานหลายสิบปี ตั้งแต่ยุคของ S-200 S-300 จนถึง S-400 ทุกขั้นตอนคือการเรียนรู้เพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุด การสร้างระบบที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลก และในวันนี้ S-500 ได้พิสูจน์แล้วว่ารัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารที่โลกต้องจับตามอง สุดท้ายนี้ระบบ S-500 Prometheus ไม่เพียงแต่เป็นโล่ป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความก้าวหน้าและพลังแห่งชาติของรัสเซียอย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมสารคดีเทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมใหม่ๆ จากทั่วโลก